ท่านผู้ชมครับเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ตนะครับหลังจากที่มีการแถลงเมื่อวานนี้ความชัดเจนก็เกิดขึ้นนะครับว่าจะมีการแจกกลุ่มเป้าหมายทั้งหมด ห้าสิบ ล้านคนโดยที่มีเงื่อนไขว่าท่านต้องมีเงินเดือนไม่ไม่เกินไปกว่า เจ็ดหมื่น บาทแล้วก็มีเงินฝากธนาคารไม่เกิน ห้าแสน บาทอายุ สิบหก ปีขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับเตรียมที่จะตั้งงบสำหรับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนี้ หกแสนล้านบาทก็คือรวมเรื่องของการลงทุนในกลุ่มอุตสาหกรรม S-Curve ไปด้วยอีก หนึ่งแสนล้านบาทนะครับ เมื่อวานนี้การแถลงข่าวโดยท่านนายกรัฐมนตรีนะครับโครงการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทบอกว่าโครงการนี้รวมเงินทั้งหมดที่ต้องใช้เนี่ยคือ หกแสนล้านบาทครับ ห้าแสนล้านบาทก็คือที่จะให้คนละหมื่นนี่แหละครับ
วันนี้
ส่วนอีก หนึ่งแสนล้านบาทก็จะเป็นในส่วนของกองทุนเพิ่มขีดความสามารถในกลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมายของเรา New S-Curve เนี่ยนะ
ผมขอบอกข่าวดีกับพี่น้องประชาชน ตัวเลขที่ท่านได้ยินไปเมื่อสักครู่เ กิดจากการที่รัฐบาลได้ฟังความคิดเห็น
แล้วก็ในเรื่องของกฎหมายครับก็ต้องรอกระบวนการก่อน
จากธนาคารแห่งประเทศไทย
แล้วก็มีมติ
สภาพัฒนา
ที่ปรับเงื่อนไขให้รับรัดกุมต่อไปก็อย่างที่บอกครับในกลุ่มของคนที่มีอายุ
เศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
สิบหก ปีขึ้นไป รายได้ต่อเดือนเงินเดือนเนี่ยนะครับไม่เกิน เจ็ดหมื่น บาทแล้วก็มีเงินฝากธนาคารไม่เกิน ห้าแสน บาทท่านนายกบอกนะครับว่าในเรื่องของการใช้จ่าย
ทำงานร่วมกัน
ก่อนหน้านี้เคยกำหนดไว้เท่าไหร่ก็ตามแต่
และปรับเงื่อนไขโครงการดิจิทัลวอลเล็ต
เอาเงื่อนไขวันนี้ชัดเจนแล้วใช้จ่ายในระดับอำเภอครับ
โดยรัฐบาลจะมอบสิทธิการใช้จ่าย
นะ
หนึ่งหมื่น บาทเพื่อความชัดเจนนะครับ
มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านอยู่ที่อำเภอไหนใช้ที่อำเภอนั้นครับ
ประโยคที่แปลว่า
แล้วมีระยะเวลาใช้จ่ายครั้งแรก ก้อนแรกคนที่ได้รับสิทธิ์เนี่ยภายใน หก เดือนครับสามารถซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคได้เท่านั้น จะไปซื้อบริการไม่ได้หมายถึงผมยาวจะไปตัดผมจะไปล้างรถจะไปเสริมสวยไม่ได้ครับต้องซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคและที่สำคัญแลกเปลี่ยนเป็นเงินสดไม่ได้ ส่วนร้านค้าเนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องเป็นร้านที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ ไม่จำเป็นนะรับสิทธิ์
น้อยกว่า
เงินหนึ่งหมื่นบาทตรงนี้ได้แต่ขณะที่
ห้าแสนบาท ก็จะ ไม่ได้รับสิทธิ์
ร้านที่จะต้องนำสิทธิ์ตรงนี้มาขึ้นเป็นเงินสดเนี่ยอันนี้ต้องต้องจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม
จะคืนเงินภาษีให้ท่าน เพราะฉะนั้น คนที่ไม่ได้รับโครงการนี้ได้
นะมันก็จะหลายทอดนะครับ โดยสรุปครับท่านผู้ชมนโยบายก็จะมี
ทำให้ร้านค้า เข้าระบบภาษีดิจิตอล
ผลดีทั้งสองด้าน คือกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศในระยะสั้น
นี่ไม่ใช่การ ประชาชนผู้ยากไร้
โดยมีประชาชนทุกภาคส่วนเป็นกลไกที่สำคัญ
แต่เป็นการเติมเงินลงไปในระบบเศรษฐกิจ
ผ่านการบริโภคและการลงทุนวางโครงสร้างพื้นฐานเพื่อนำไปสู่เศรษฐกิจดิจิทัลและ e-government เพื่อเป็นการวางและแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้างของประเทศในระยะยาว นายกชี้แจงรายละเอียดที่มาของงบประมาณดังกล่าวครับบอกว่าคำตอบที่เป็นไปได้มากที่สุด แหล่งเงินเนี่ย ชาวบ้านถามกันมาตลอดนะครับจะเอาเงินจากไหนก็คือการออกพรบเป็นวงเงิน ห้าแสนล้านบาทซึ่งมีความโปร่งใสภายใต้การตรวจสอบถ่วงดุลในระบบรัฐสภาซึ่งนายกก็มีความเชื่อมั่นว่าคงจะได้รับการอนุมัติจากรัฐสภา
เพื่อให้ประชาชนมีบทบาทร่วมกับรัฐบาล
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าจะเป็นไปตามมาตราห้าสิบสาม
แค่เนื้อหาในการ
ของพรบวินัยการเงินการคลังของรัฐและรัฐบาลจะทำการกู้เงินก็ต่อเมื่อมีการนำเงินสดไปใช้และนำมาขึ้นเป็นเงินสด ซึ่งเป็นการทำให้เงินในระบบทั้งหมดใหญ่ขึ้นกว่า ห้าแสนล้านบาทจะหมุนเวียนจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างมีนัยยะสำคัญผสมกับอีก หนึ่งแสนล้านบาทเพื่อใช้ในการดำเนินโครงการดังกล่าวทั้งหมด นายกบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงในเรื่องของการใช้คืนเงินนะครับรัฐบาลจะมีแผนในการจัดสรรเงินงบประมาณมาจ่ายคืนในส่วนที่เป็นเงินกู้ตลอด สี่ ปีนั่นแปลว่าอะไรครับแปลว่ากู้มาใช้ในโครงการนี้ ห้าหก แสนล้านบาทนายกบอกว่า ไม่อยากให้เป็นภาระของรัฐบาลถัดไปรัฐบาลนี้ถ้ามีอายุ สี่ ปีเนี่ยจะใช้ให้หมดเลย หกแสนล้านขอให้ประชาชนทุกคนใช้สิทธิ์นี้อย่างมีความภาคภูมิใจโดยทุกคนร่วมเป็นผู้สร้างการเจริญเติบโตและความมั่นคงทางเศรษฐกิจให้กับประเทศของเราครับ